คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ IoT อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของ Door Censor คือเซ็นเซอร์ สำหรับการตรวจเช็คประตูหรือหน้าต่างนะครับว่าเราได้ทำการเปิดหรือปิดประตูไว้หรือไม่โดยผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้มาก แค่เป็นการตรวจสอบว่าหากประตูเปิดนะครับ ก็เหมือนกับตัวนี้แยกกัน ถ้าประตูปิดก็เหมือนกับตัวนี้ชนกัน แล้วเราก็สามารถดูผ่านแอปได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับว่าประตูเปิดอยู่หรือปิดอยู่ โดยตัวนี้จะไม่มีฟังก์ชันเรื่องของการแจ้งเตือนผ่าน notification นะครับทางมือถือ จะไม่เหมือนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมใช้อยู่มันจะสามารถแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์มือถือได้ แต่รุ่นนี้นี่มันจะใช้งานกับอุปกรณ์ IoT อื่นได้ดีกว่านะครับ ในเรื่องของ IFTTT นะครับก็คือ if this then that การสร้างเงื่อนไขให้อุปกรณ์ทำตามเงื่อนไขนะครับว่าหากประตูเปิดอยู่หรือประตูปิดอยู่ ให้อุปกรณ์ IoT ชนิดอื่นนี้ทำงานหรือไม่ทำงาน เปิดหรือปิดไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมา อธิบายแล้วก็ลอง setup ให้ดูกัน ซึ่งราคาของเจ้าตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สองร้อย กว่าบาท เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ใช้ได้เลยโดยไม่ต้องผ่าน hub หรืออุปกรณ์อย่างอื่น โดยการติดตั้งก็ ไม่ยากนะครับ แกะฝาหลังออกมา จะมีระบบให้ใส่ถ่าน ซึ่งจะใช้ถ่าน สาม เอ นะครับ สองก้อน เราก็สามารถ ใส่เข้าไปได้เลย ซึ่งแนะนำนะครับว่าในการใช้พวกนี้เนี่ยเราจะใช้ระยะยาวเหมือนกับรีโมทนะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อถ่านนี้ควรจะใช้ถ่านดีๆหน่อยนะครับ ผมเคยใช้ถ่านประเภทอย่างนี้ไปแล้ว ซึ่งเป็นถ่านราคาถูก มันจะเกิดสนิมหรือน้ำไหลออกมานะครับ ในเวลาที่แบตเตอรี่เสื่อมทำให้มันเป็นสนิม ถ้าดูดีๆจะเห็นไหมครับว่า มันเป็นสนิมแล้ว จึงแนะนำให้ใช้ถ่านดีๆนะครับ โดยเฉพาะพวกที่เราต้องใช้ถ่านค้างเอาไว้เป็นเวลานานๆ โอเค แล้วก็ ใส่ลงไปตามขั้วของมันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา ก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ จะนึกภาพง่ายๆก็เหมือนกับว่าเวลาเราติดนะครับ เราจะติดไว้กับบานประตูบานหนึ่งนะครับ แล้วก็ไว้กับขอบประตูบานหนึ่ง เมื่อประตูมีการเลื่อน มันก็จะเหมือนจากกันนะครับ ตัวเครื่องก็จะส่งสัญญาณให้รู้ว่าตอนนี้ประตูมีการเปิดหรือหน้าต่างก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้ ที่เราใช้กายภาพแบบนี้นะครับ พอเราปิดประตูมาชิดกันก็เหมือนกับมันชนกัน มันก็จะเกิดการปิดดูที่ เอ่อไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ มันจะมีลูกศรอยู่ข้างนี้นะครับ คือ จะบอกว่าเราใช้ข้างนี้นะครับในการ คอนแทคเข้าหากันชนกันอย่างนี้นะครับ จะใช้ข้างนี้ไม่ได้นะครับ หรือจะใช้ฝั่งนี้ไม่ได้ต้องเป็นข้างที่มีลูกศรเหมือนกัน อย่างนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ทำการกดปุ่มนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ปุ่มเดียวค้างไว้ จนกว่ามันจะกระพริบ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการเตรียม pairing ได้ โอเค ลักษณะก็จะเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ในอุปกรณ์ IoT พวกนี้ จากนั้นเราก็เปิดแอป ตัวนี้จะใช้ของ eWeLink นะครับ ก็เปิดแอป eWeLink ขึ้นมา แต่ลักษณะการเชื่อมต่อมันจะไม่เหมือนกับอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ จะใช้เป็นในลักษณะของ Bluetooth แทน เราก็ไปที่เครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการจับคู่ด้วย Bluetooth ตัวนี้ จากนั้นเขาก็จะบอกว่าให้เปิด Bluetooth ก่อนก็เหมือนกับการที่เรากดตัวนี้ค้างไว้ ให้เป็นกระพริบอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้ละ จากนั้นเราก็ถัดไป โอเค ถ้าเจอก็จะขึ้นรหัสของ Bluetooth ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ select เข้าไป แล้วแอปก็จะให้เราเลือก Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ ไว้สำหรับการเชื่อมต่อ อันนี้ต้องเลือกเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เหมือนเดิมนะครับ ส่งผลใช้อันนี้ก็เลือกไป แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi ของที่บ้านเราลงไปนะครับ เพื่อให้มันเข้าถึง Wi-Fi บ้านเราได้ จากนั้นก็กดปุ่มจัดเก็บ เครื่องก็จะทำการ detect หานะครับ โอเค ถ้าเจอแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราก็สามารถตั้งชื่ออุปกรณ์เราได้ ผมจะให้ชื่อว่า เป็น Door Censor แล้วกันนะครับ Door Censor เพิ่มเข้าไปในห้องอื่นๆแล้วกัน ก็เสร็จสิ้น เราก็จะได้ตัว Door Censor ขึ้นมา วิธีการใช้งานนะครับ ก็ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ ไม่มีฟังก์ชันอะไรเลย ก็แค่กดเข้าไปที่ Door Censor ดู หากตัวนี้กับตัวนี้จากกันอยู่ มันก็จะขึ้นรูปจากกันอย่างนี้นะครับ แต่หากตัวนี้ชิดกัน รูปก็จะเคลื่อนมาชิดกัน เป็นการบอกให้เรารู้ว่าประตูหรือหน้าต่างตอนนี้ของเราเปิดอยู่หรือปิดอยู่นะครับ แค่นั้นเองหลักการจะไม่มีการแจ้งเตือน notification บนโทรศัพท์ด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับอีกรุ่นหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกรุ่นหนึ่งให้นะครับ ลองคอมเมนต์มาดู แต่ที่ผมเลือกรุ่นนี้มารีวิวก่อนก็เพราะว่าในการทำงานทางกายภาพของมันแบบนี้เนี่ย ผมจะสาธิตการทำ IFTTT ให้ดูนะครับว่าการทำเงื่อนไขให้มันใช้คู่กับอุปกรณ์ IoT อื่นๆเนี่ยจะมาติดตั้งในซอฟต์แวร์นี้ยังไงนะครับ โดยเงื่อนไขอันดับแรกก็คือ จะต้องใช้เป็นแอปเดียวกันนะครับ อย่างในที่นี้นี่เซ็นเซอร์ตัวนี้ใช้ของ eWeLink ใช่ไหมครับแอป เราก็ต้องเลือกอุปกรณ์ IoT ที่ใช้ของ eWeLink เช่นเดียวกันนะครับ ถึงจะทำการภาษาไทยเขาเรียกว่า scene นะครับ สร้างเงื่อนไขเมื่ออุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งทำงานจะให้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งทำอะไรนะครับอ่ะโอเค อย่างในนี้ผมก็เลือกเป็น ปลั๊กตัวนี้นะครับ ซึ่งผมใช้กับพัดลมอยู่ แต่ผมเอามาสาธิตให้ดูก่อนว่าจะทำยังไง เห็นว่าตอนนี้ผมได้เชื่อมต่อไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังออฟไลน์อยู่นี่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เสียบลงไป อันนี้คือปลั๊ก อ่ะ ผมก็ลองใช้ดูเลยนะครับ เสียบลงไปแล้วก็เปิด รอสักครู่นะครับ จนกว่าสวิตช์จะทำงาน เชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านเราได้ โอเค มาได้แล้วตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็นสีเข้มแล้ว คือใช้งานได้แล้วตอนนี้ โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะลองใช้กับหลอดไฟแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพ ก็เป็นอุปกรณ์ IoT ทำงานเมื่อผมเปิด สั่งเปิดก็ไฟก็จะติด สั่งปิดไฟก็จะดับประมาณนี้ คราวนี้ผมจะเอามาใช้คู่กับนี่ โดยสมมติว่าถ้าผมจะสั่งให้ถ้าประตูเปิด สมมติผมติดไว้ตรงประตูนะครับ ถ้าประตูเปิดให้ไฟตัวนี้เปิดอัตโนมัติด้วย แล้วถ้าผมปิดประตูก็ให้ไฟตัวนี้ปิดอัตโนมัติด้วย อะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถสร้างเงื่อนไขได้ของอุปกรณ์สองตัวระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ เป็นอุปกรณ์ IoT ซึ่งอยู่ในแอปเดียวกันนะครับ ย้ำว่าต้องอยู่ในแอปเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้ออุปกรณ์ IoT ถ้าอยู่ในแอปเดียวกันมันจะสามารถทำเรื่องของ scene อย่างนี้ได้นะครับ โอเค เราก็เข้าไปที่ตัว scene นะครับในที่นี้ผมเคยทำไว้แล้ว แต่เดี๋ยวผมจะทำใหม่ก็กดตรงปุ่มบวกนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากเงื่อนไขนี้นะครับ ก็เพิ่มอุปกรณ์ตรงบรรทัดแรกก็คือ กดตัวบวก แล้วก็ไปที่อุปกรณ์อัจฉริยะ แล้วก็เรื่องของ Door Censor ที่เมื่อกี้เราตั้งชื่อไว้ให้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยในแอปนี้เนี่ยมันจะเขียนผิดไปหน่อยหนึ่งนะครับ คือเซ็นเซอร์ประตูถูกปิดกับเซ็นเซอร์ประตูถูกปิด เห็นไหมครับสองบรรทัดนี้จะเขียนเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเซ็นเซอร์ประตูถูกเปิดกับเซ็นเซอร์ประตูถูกปิด ถ้าเราเลือกเปิดก่อนนะครับบรรทัดแรกนี่ให้เป็นเปิด แต่เขาเขียนผิดนะครับ ตกสระเอไป ถ้าเราเปิด เราก็บันทึก บันทึกนะครับ โอเค เซ็นเซอร์ถูกเปิด เราก็เพิ่มเงื่อนไขตรงบรรทัดล่างแล้ว อุปกรณ์อัจฉริยะเราจะเลือกตัวไหน สมมติผมก็เลือกเป็นพัดลมนะครับ เพราะตัวนี้ผมใช้ชื่อคำว่าพัดลมอยู่ เอามาใช้ในการสาธิตดูนะครับ ก็เป็นพัดลม ถ้าประตูถูกเปิด เราจะให้ ตัวปลั๊กตัวนี้ทำการเปิดด้วย ก็เลือกที่เครื่องหมายเปิดตัวนี้ถูกแล้วนะครับ แล้วก็กดบันทึก โอเค เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกอีกที แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ สมมติผมจะให้ชื่อว่า เปิดไฟ แล้วก็ บันทึกลงไป โอเค เสร็จแล้วถ้าผมทำการ เลื่อนตัวเซ็นเซอร์ Door Censor ตัวนี้ออก เห็นไหมครับ ไฟก็จะถูกเปิดทันที ถ้าผมเลื่อน Door Censor กลับมาเหมือนที่ต่างว่าเราปิดประตู มันจะยังไม่ปิด เพราะมันเป็นแค่เงื่อนไขเดียวที่เราสร้างไว้ในนี้นะครับ ว่าถ้าตัวนี้เปิดก็ให้เปิดปลั๊กที่ชื่อว่าพัดลมนะครับ แต่ตอนนี้ผมใส่เป็นไฟอยู่นะครับ แต่เรายังไม่ได้สร้างเงื่อนไขว่าถ้าปิดก็ให้มันปิดด้วย มันจะเหมาะในกรณีที่เราต้องการให้ติดไว้ตรงประตูนะครับ แล้วเวลาเราเปิดประตูขึ้นมาก็ให้เปิดไฟนีออนได้เลย แต่เวลาเราปิดประตู ไฟนีออนก็ยังเปิดอยู่ ก็จะเหมาะกับการใช้งานจริงในลักษณะอย่างนี้นะครับ เช่นเวลาเราเข้าห้องนอนหรือห้องอะไร เราไม่อยากจะต้องมาเปิดไฟนีออน เราก็สามารถใส่ Door Censor ไว้ที่ประตูห้องแบบนี้ได้ แต่เวลาเราออกจากห้องเราก็ต้องมาปิดเอง เพราะว่าเวลาเราปิดประตูแล้วมันจะไม่ปิด แต่คราวนี้ถ้าเราอยากได้แบบว่าปิดประตูด้วย ก็ให้ไฟปิดด้วย เราก็ต้องมาเพิ่มเงื่อนไขนะครับ กดบวก เพิ่ม แล้วก็ไปที่อุปกรณ์อัจฉริยะอีกทีหนึ่ง ก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ เป็น Door Censor คราวนี้เราจะใช้คำว่าเซ็นเซอร์ประตูถูกปิดบ้างนะครับ ก็คือบรรทัดที่สอง แล้วก็บันทึก เสร็จแล้วเราก็แล้วมาเพิ่มตัวที่สองก็คือ อุปกรณ์อัจฉริยะเช่นเดียวกัน ไปที่ตัวพัดลมเหมือนเดิม ก็สั่งเป็นปิดบ้างนะครับ ก็กดบันทึก แล้วก็บันทึกอีกทีหนึ่ง ใส่ชื่อไปว่าปิดไฟ ชื่อนี้ใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็บันทึก นะครับ ก็จะถูกปิดเองอัตโนมัติเลย คราวนี้เมื่อเราเปิด ไฟก็จะเปิด ปลั๊กก็จะทำงานนะครับ เมื่อเราชนปิด ปลั๊กก็จะปิด มันจะเป็นระบบทางกายภาพอย่างนี้นะครับ นี่นะครับคือลักษณะของอุปกรณ์ Door Censor แล้วก็การสั่งงานด้วยการที่เรามีเงื่อนไขแบบ IFTTT นะครับ ก็คือการสร้างซีนให้มันด้วยเงื่อนไข คราวนี้ก็จะมีคนถามว่าเราสามารถจัดเป็นกลุ่มสร้างได้ไหม มันได้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเพิ่มอุปกรณ์ IoT ได้หลายๆตัวเลยนะครับ ว่าเราจะให้มันทำการเปิดหรือปิดอะไรหรือทำอะไรก็สามารถบวกอุปกรณ์เพิ่มเข้าไปได้ เห็นไหมครับ เราก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไป ในกรณีที่เราต้องการที่จะสั่งงานเพียงตัวนี้ตัวเดียว แต่ให้เปิดไฟปิดพัดลม หรือเปิดไฟเปิดพัดลมด้วย หรือเปิดแอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็สามารถเพิ่มเพิ่มเข้าไป แต่ว่าอุปกรณ์นั้นต้องอยู่ในแอปเดียวกัน ซึ่งจริงๆมันสามารถทำในแอปอื่นหลายๆแอปรวมกันได้นะครับ แต่อันนั้นจะต้องใช้เป็นเรื่องของ Home Assistant นะครับ ซึ่งจะต้องไปศึกษาดู เพราะว่าที่ผมไม่แนะนำตอนนี้คือผมลองใช้ดูแล้วมันยังไม่ค่อยเสถียรนะครับสำหรับผม แล้วก็มันไม่เหมาะกับ User ธรรมดาที่อยากจะใช้งานแค่อย่างเดียวนะครับ มันยังซับซ้อนเกินไป ผมก็เลยยังไม่แนะนำให้ใช้นะครับ และบางอุปกรณ์ก็ต้องมาแฟลชเฟิร์มแวร์เองด้วยนะครับ ในอุปกรณ์ IoT ต่างๆ ซึ่งมันเหมาะกับ Engineer มากกว่าไม่ได้เหมาะกับ User ธรรมดาทั่วไป ในลักษณะของเรานะครับ ซึ่งเป็น User ธรรมดาทั่วไปก็แนะนำว่าเวลาจะใช้อุปกรณ์ IoT ก็ให้เลือกอุปกรณ์ IoT ที่ใช้แอปเดียวกันนะครับ อย่าใช้หลายแอป ก็จะสามารถทำเงื่อนไขอย่างนี้ได้อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับ เช่นถ้าผมจะเปิดไฟตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ เวลามันเปิดอย่างนี้ แล้วผมต้องการจะดับไฟนีออนด้วยในห้องนะครับ ตอนเปิดไฟอย่างนี้ ก็จะให้ดับไฟนีออนด้วย ผมก็สามารถเข้าไปที่ซีนแล้วก็แก้ตรงการเปิดไฟได้นะครับ ผมจะเปิดไฟดวงนี้ แล้วผมจะดับไฟนีออนที่อยู่ข้างบน ผมก็มาเพิ่มในนี้นะครับ กดบวก แล้วก็ไปที่อุปกรณ์อัจฉริยะของผมไฟนีออนผมจะอยู่ที่สวิตช์หน้าห้องใช้ชื่อนี้นะครับ แล้วก็คำว่าไฟนีออน ผมก็จะบอกว่าให้ปิดนะ แล้วก็บันทึก แล้วก็บันทึกอีกครั้งหนึ่ง เป็นการแก้ไขนะครับ ว่าชื่อเปิดไฟ ผมก็บันทึกซ้ำลงไปอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ไฟก็จะปิดทันที คราวนี้เช่นเดียวกันกับการปิดไฟ ถ้าผมต้องการจะปิดดวงนี้ ถ้าดวงนี้ปิดก็ให้เปิดไฟนีออนด้วย เป็นการทำสลับกันนะครับ ก็บวก อุปกรณ์อัจฉริยะ ก็ไปที่สวิตช์หน้าห้อง แล้วก็ไฟนีออน ก็เปลี่ยนเป็นเปิด บันทึก บันทึก แล้วก็บันทึก แล้วก็ชื่อปิดไฟก็บันทึก โอเค ตอนนี้นะครับ ถ้าผมเอาตัวนี้ใส่เข้าไป ไฟตรงนี้จะปิด แล้วไฟนีออนจะเปิด เห็นไหมครับ ถ้าผมเอานี้ออกมา ไฟนีออนจะปิด แล้วก็ไฟตรงนี้จะเปิด แล้วก็สามารถสั่งงานเป็นกลุ่มอุปกรณ์ได้นะครับ ว่าจะให้อันไหนปิด อันไหนเปิด ด้วยเงื่อนไข if this then that อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับอุปกรณ์ IoT เพื่อให้บ้านของเรา smart มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็โอเค คลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้ถ้ามีอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจ ผมจะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ